สวัสดีค่ะเด็กๆ พี่ชื่อ Nuchchanart Kunwong นักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาการศึกษาปฐมวัย ชื่อเล่นชื่อพี่แตงโมนะคะ วันนี้พี่นักศึกษาก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ทำกันค่ะ โดยกิจกรรมนี้มีชื่อว่าบดกล้วยค่ะ อุปกรณ์ของเรามีดังนี้ 1. กล้วย 2. ที่บดค่ะ 3. ถ้วย 2 ใบค่ะ 4. ตะกร้าค่ะ 5. ผ้ารองจานค่ะ 6. ผ้าเช็ดมือค่ะ
7.
ช้อน เมื่อเด็กๆมีอุปกรณ์ครบแล้ว เราไปเริ่มทำกิจกรรมกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ หลังจากที่เด็กๆปฏิบัติกิจกรรมบดกล้วย สนุกกันไหมเอ่ย ค่ะ หลังจากที่เด็กๆปฏิบัติกิจกรรมบดกล้วยเสร็จ อย่าลืมเก็บอุปกรณ์เข้าที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เอาละค่ะ พี่นักศึกษาก็มีกิจกรรม ศิลปะและงานประดิษฐ์ มาให้เด็กๆได้ทำกันค่ะ กิจกรรมนี้มีชื่อว่า พิมพ์ภาพสร้างสรรค์จากก้านกล้วย โดยอุปกรณ์ของเรามีดังนี้ค่ะ 1. กระดาษ 2. ก้านกล้วย 3. สีโปสเตอร์หรือสีน้ำค่ะ เมื่อเด็กๆมีอุปกรณ์ครบแล้ว เราไปเริ่มปฏิบัติกิจกรรมกันเลย
1. ให้เด็กๆนำก้านกล้วยจุ่มสีน้ำหรือสีโปสเตอร์ 2. ให้เด็กๆนำก้านกล้วยจุ่มสีโปสเตอร์หรือสีน้ำ แล้วนำก้านกล้วยไปพิมพ์ลงบนกระดาษ จากนั้นก็กดกดกดก้านกล้วยลงไปเลยค่ะ 3. เมื่อเด็กๆพิมพ์ภาพจากก้านกล้วยเสร็จ ให้เด็กๆนำกระดาษไปผึ่งหรือตากแดดให้แห้งเป็นอันเสร็จ
เป็นอย่างไรบ้างคะ ภาพพิมพ์จากก้านกล้วยของพี่นักศึกษาสวยไหมคะ ขณะเด็กๆปฏิบัติกิจกรรม อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองถ่ายรูปมาให้เพื่อนๆ และคุณครูได้ชมผ่านทาง Class Dojo ด้วยนะคะ วันนี้พี่นักศึกษาก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ ไว้เรามาพบกันใหม่กิจกรรมหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ